มาจ้ะ เราวันนี้มาทำผัดหมูสามชั้นกับผักบุ้งจ้ะ นี่เราจะเอาหมูลงไปคั่วรีดน้ำมันออกก่อนจ้ะ เติมน้ำลงไปสักหน่อย ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะจ๊ะ เราจะคั่วให้น้ำมันแห้งเลยจ้ะ เอ้ย น้ำแห้งเลยจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวน้ำมันหมูก็จะออกมา เดี๋ยวจะใช้น้ำมันหมูนี่แหละจ้ะ ผัด ตอนนี้น้ำก็เริ่มแห้งแล้วจ้ะ หมูชิ้นเป้งมากเลยจ้ะ ยายเต่าหั่น <laughs> ห่างหายวงการทำกับข้าวไป 1 เดือน <laughs> เดี๋ยวเพิ่มน้ำอีกสักหน่อยดีกว่าจ้ะ ไม่งั้นเดี๋ยวกระทะเราจะไหม้ซะก่อน ตอนนี้น้ำของแห้งแล้วจ้ะ น้ำแห้งแล้วจ้ะ น้ำมันหมูก็เริ่มออกแล้วจ้ะ จะได้สักเท่าไหร่ โอ้ย กระเด็น โอ้โห กระทะก็คือใส่อะไรเนี่ย กระเทียม มีกระเทียมแช่แข็งจ้ะ ใส่เยอะไปแน่เลย เฮ้ย กระเด็นนะจ๊ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะใส่ผักบุ้งลงไปเลยจ้ะ ผักบุ้งก็น่าสงสารมาก ใส่พริกลงไปเลยจ้ะ เดี๋ยวจะใส่แค่น้ำมันหอยก่อน ใส่น้ำมันหอยไป 1 ช้อน น้ำตาลไปสักหน่อยนึง ปาดเลยจ้า เดี๋ยวใส่น้ำสักหน่อย ใส่น้ำผักบุ้งไปก่อน
ปิ้งเกระบุ
หมูกรอบไม่มีเราก็ใช้หมู หมูตัวนี้ก็จะเอามาคั่วให้มันแห้งๆกรอบๆจ้ะ กับข้าวมื้อเช้าของเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วจ้ะ อีกสักจิ้มหนึ่ง น้ำไม่มีเลยจ้ะ จริงๆผัดน้ำผักบุ้งน่าจะออก เดี๋ยวชิมสักหน่อยนึง ได้หรือเปล่า โอ้โห <laughs> เดี๋ยวใส่น้ำมันหอยลงไปอีกจ้ะ ไม่ได้รสชาติอะไรเลย เราไม่ได้ใช้น้ำปลาจะใช้แค่น้ำมันหอยอย่างเดียวนะ มันจะได้ข้นๆหน่อยจ้ะ นี่เดี๋ยวเพื่อนๆผัดผักบุ้งไฟแดงของยายเต่า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ น่ากินไหมจ๊ะ